มาดูกันที่ข้อ 18 ต่อนะฮะ The figure above shows two positively charged particles. The positive Q charge is fixed in the position and the plus Q อันนี้ Q เล็กนะ charge is brought close to Q ใหญ่บวก and released from rest. Which of the following graphs best depicts the acceleration A of the Q บวกเล็กนะฮะ charge as a function of its distance r from Q บวกใหญ่นะอันไหนเป็นกราฟที่โชว์ acceleration นะฮะของไอตัว Q เล็กนะตอนแรกเอาเข้าไปใกล้ Q บวกใหญ่นะฮะทีนี้อย่าลืมไอ้ Q บวกใหญ่มันก็จะออกแรงกระทำกับ Q บวกเล็กนะฮะตาม Coulomb force นั่นเองนะฮะ Coulomb force จะเท่ากับอะไรนะ K Q บวก Q เล็ก Q ใหญ่ Q เล็กนะฮะแล้วก็ส่วน R square ถูกไหมฮะนี่เนื่องจากมันเป็นชาร์จชนิดเดียวกันต้องออกแรงผลักกันไอตัวนี้ถูก fix อยู่กับที่เพราะนั้นไอตัวเล็กจะต้องโดนดันออกไป นี้พอดันออกไปเนี่ย Q R ของมันเนี่ยยิ่งห่างออกไป ยิ่งห่างออกไปแล้วเป็น square ด้วยนะเพราะนั้น force ของมันจะต้องลดลง force ของมันลดลงก็แปลว่า force เท่ากับ ma ด้วยใช่ไหม m mass ของตัว Q บวกก็คงที่ใช่ไหมแต่ว่า A จะต้องลดลงตามถูกไหมฮะ A ลดลงตามลดลงแบบอะไรฮะแบบก้าวกระโดดด้วยนะเพราะเป็นติดกำลังสองตรง R ดังนั้นเรามาดูที่อันไหนแบบใกล้เคียงที่มันลดลงข้อ D เหมือนจะใช่แต่ไม่ใช่เพราะมันลดลงแบบ linear นะก็มีข้อ A นะครับที่ใกล้เคียงที่สุดนะฮะข้อ 19 นะ Two particles have unequal charge. One is positive Q and the other is minus 2Q. The strength of the electrostatic force between these two stationary particles is equal to F. What happens to F if the distance between the particles is half? คือค่า F จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะฮะเมื่อระยะระหว่าง 2 อันเนี่ยนะฮะ2ตัวบวก Q กับลบ 2Q เนี่ยนะฮะเป็นครึ่งหนึ่งโอเค ลองมาลองดูนะฮะ F ตอนแรกนะก่อนที่จะเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นก็จะคือ K บวก Q แล้วคูณกับ 2Q นะเครื่องหมายไม่ต้องมาใช้นะคือมันดูดกันแน่นอนว่าบวกกับลบเนี่ยดูดกันส่วน r square นี่คือ F แรกต่อมา F 2นะฮะหลังจากเปลี่ยนแปลงแล้วเกิดอะไรขึ้น K Q 2Q R เปลี่ยนเป็น R ส่วน2ใช่ไหมฮะ R ส่วน2นะ ครึ่งหนึ่ง ซึ่งตรงนี้ไอ R ส่วน2เราแปลงได้เป็นอะไรฮะ K Q 2Q ส่วนด้วย R กำลัง2ส่วน2กำลัง2เป็น4แปลว่า4ตกขึ้นมาข้างบนนะ4ตกขึ้นมาข้างบน โอเค เพราะนั้นเราจะเห็นว่าไอ้ตรงนี้มันหน้าตาเหมือนเดิมเลย เทียบกับตัวนี้นะ เหมือนเดิมเห็นไหมนั่นแปลว่าอะไรฮะ เนี่ย มี 4 คูณอยู่ แสดงว่า F2 เนี่ยจะเป็น 4 เท่าของตัวเดิมนะ เพราะตัวนี้ไอ้วงกลมตัวนี้คือ F นั่นเอง F คูณกับ 4 4 เท่าของตัวเดิมนะ ตอบข้อ E นะ increase by factor of 4 ข้อ 20 นะฮะ Simple harmonic oscillator has frequency of 2.5 Hz and amplitude of 0.05 meters. What is the period of oscillations? Period นะฮะ ก็คือ 1 ส่วน f ใช่ไหม period เท่ากับ 1 ส่วน f f ก็คือ frequency เขาให้ frequency มาแล้วแทนเลย 1 ส่วน 2.5 ไอ้ 2.5 คืออะไรนะ10 ส่วน 4 ถูกไหม10 ส่วน 4 4 ตีขึ้นมาข้างบนนะ4 หาร 10 ก็คือ 0.4 0.4 sec นะตอบข้อ A นะฮะ ข้อ 21 นะฮะอ๋ออันนี้เอาไปไกลๆนิดนึงนะ21 นะฮะ A light wave traveling at 3 times 10 and the power 8 meter per second has a frequency of 6 times 10 and power of 15 hertz. What is its wavelength? นะ wavelength ใช้สูตรอะไรฮะ v เท่ากับ f lambda v speed นะ f frequency lambda wavelength นะ หน่วยเป็น SI unit หมดนะ SI unit คือเมตร per sec hertz แล้วก็เมตรนะ แทนค่าเข้าไป3คูณ10กำลัง8 6คูณ10กำลัง15 lambda ไม่รู้ไงจะหา lambda เท่ากับ3คูณ10กำลัง8หารด้วย6คูณ10กำลัง15นี้ตัดกันนะฮะ กลายเป็น 0.5 0.5คูณ10กำลังลบ7ใช่ไหม10กำลังลบ7นะ 0.5 มันก็คือ5ส่วน10ถูกไหม5ส่วน10หาร5หารด้วย10ก็แปลว่าไปแปะเป็น10กำลัง8นะก็คือ5โทษทีเป็น10กำลังลบ8เพราะนั้นตรงนี้เปลี่ยนเป็น5คูณ10กำลังลบ8โอเค ก็ต่อไปนะ Beam ข้อ 22 นะ A beam of monochromatic light entering a glass window pane from the air we experience a change in monochromatic light ก็คือเส้นแสงสีเดียวนะฮะ ที่ไม่ได้มาเป็น white light white light ก็จะมีสเปกตรัมที่ตาเรามองเห็นก็คือ 7 สีโดยประมาณนะครับ แต่นี่ monochromatic ก็คือแสงเดียวอาจจะเป็นแสงสีน้ำเงิน แสงสีแดงวิ่งเข้ามา จะเกิดปรากฏการณ์อะไรฮะ เกิดปรากฏการณ์ reflection นั่นเอง เพราะว่ามันเข้าไปในกระจกไงนะ สิ่งที่เข้าไปในกระจกเกิด reflection เนี่ย สิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงได้คือ 1 นะฮะ velocity 2 wavelength เปลี่ยนได้นะ 3 ก็เรื่องมุมนะฮะ incident angle กับ refracted angle นะฮะ ก็จะเปลี่ยนแปลงนะฮะ ถ้ามันวิ่งแบบเฉียงๆนะ ไม่ได้วิ่งเข้าตั้งฉากนะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องตอบอะไรฮะ speed กับ wavelength นะฮะ frequency จะไม่เปลี่ยนนะฮะ frequency จะไม่เปลี่ยน เพราะ frequency แสดงถึงระดับของ energy นะ ก็จะไม่เปลี่ยนนั่นเอง